เกตท่าเดินของหญิงตั้งครรภ์นะคะ พบว่าไม่มีความผิดปกติหรือเดินกะเผลกค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ ชื่อนางสาว ดิฉันนางสาว Theeraporn P. ค่ะ นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สาม วันนี้จะขอมาตรวจสุขภาพคุณแม่ในการตั้งครรภ์ครั้งแรกนะคะ
ขออนุญาตวัดความดันคุณแม่นะคะ ความดันคุณแม่นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หกสิบเอ็ด นะคะ ความดันปกตินะคะ จะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจตานะคะ คุณแม่มองด้านบนค่ะ ไม่มีอาการซีดหรือมีอาการบวมแดงหรือน้ำตาไหลนะคะ จะตรวจภายในช่องปากด้วยคุณแม่พูดคำว่าอ้าค่ะ ไม่มีฟันผุนะคะ แล้วก็ทอนซิลไม่มีการอักเสบหรือบวมแดงค่ะนะคะ จะตรวจไทรอยด์นะคะ คุณแม่กลืนน้ำลายค่ะ ไม่พบก้อนบริเวณต้นคอนะคะ เชิญคุณแม่ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงค่ะ คุณแม่ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ และชั่งน้ำหนักได้อยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลกรัมค่ะ จะให้คุณแม่ขึ้นไปบนเตียงเพื่อตรวจเต้านมนะคะ จะเปิดทีละข้างนะคะ แบ่งเต้านมออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วใช้นิ้วมือวางราบบนเต้านมโดยเริ่มจากรอบบริเวณนอกของแต่ละส่วนแล้วค่อยๆคลำเข้าไปหาหัวนมรอบๆนะคะ จากด้านบนไปล่างค่ะ และใช้สองฝ่ามือนะคะ กดเต้านมลงเบาๆกับหน้าอกเพื่อสัมผัสส่วนใหญ่ของเต้านม ซึ่งถ้าในเต้านมมีก้อนหรือเนื้องอกจะตรวจพบได้โดยง่ายค่ะ ผลการตรวจนะคะจากการคลำไม่พบเนื้องอกหรือพบก้อนบริเวณเต้านมทั้งสองข้างค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ fundal grip นะคะ เป็นการคลำหายอดมดลูกตรวจหาระดับยอดมดลูกนะคะ และส่วนของทารกที่อยู่ของยอดมดลูกค่ะ หน้าท้องนะคะจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ข้างบนนะคะสี่ส่วนค่ะ ข้างล่างนะคะสามส่วนค่ะ และเราจะคลำหายอดมดลูกก่อนนะคะ ว่ายอดมดลูกอยู่ตรงไหนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะใช้สายวัดนะคะ วัดจากหัวกระดูกหัวหน่าวขึ้นมาตรงยอดมดลูกที่จับได้ค่ะ รายงานผลนะคะ ระดับยอดมดลูกอยู่ระดับสามส่วนสี่ของเหนือสะดือนะคะ ส่วนของทารกเป็นศีรษะวัดด้วยสายวัดได้ สามสิบหก เซนติเมตรค่ะ ท่าที่สองนะคะ Umbilical Grip นะคะ หรือหาส่วนหลังคือ Lung Part หรือหาปุ่ม Small Part นะคะ วิธีการคลำนะคะจะใช้มือทั้งสองฝ่ามือนะคะ เต็มฝ่ามือคลึงเบาๆไปให้ทั่วท้องนะคะ ดูว่า lung part ฝั่งไหน Small Part ฝั่งไหนค่ะ หลังจากการคลำนะคะ ฝั่ง small part นะคะ จะอยู่ฝั่งขวาของคุณแม่นะคะ และ large part นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายของคุณแม่ค่ะ ส่วนท่าที่ สาม นะคะ Pelvic Grip นะคะ ตรวจหาส่วนนำ วางมือโอบรอบส่วนนำของทารกนะคะ บริเวณเหนือหัวหน่าว จับส่วนนำดูว่าเป็นศีรษะและโยกส่วนนำของทารกให้เคลื่อนไหว ผลเป็นว่าถ้าจับศีรษะทารกได้โยกส่วนนำได้แสดงว่าส่วนนำของทารกยังลอยอยู่ค่ะ ท่าที่ สี่ นะคะ bilateral inguinal grip นะคะ วิธีตรวจนะคะ ผู้ตรวจต้องหันหน้าไปทางปลายเท้าของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ใช้มือวางแนบท้องคนไข้แล้วค่อยๆลูบลงนะคะ ไล่ตามระดับชาร์ปของหน้าท้องคุณแม่นะคะ ถ้ามือไม่ชนกันมีโอกาสที่เด็กจะเคลื่อนลงต่ำนะคะ รายงานผลตรวจว่าปลายมือสอดเข้าหากันไม่ได้ แสดงว่าส่วนนำของทารกยังลอยอยู่หรือ fall ค่ะ จะใช้ stethoscope นะคะ ด้าน bell ในการฟังค่ะ จะฟังหัวใจของทารกบริเวณด้านล่างของหน้าท้องหญิงตั้งครรภ์นะคะ นาน หนึ่ง นาทีค่ะ อัตราปกติของการเต้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ